จ้ามาเบิ่งบักม่วงจ้า บักม่วงอีหยังบุนี่จ้าจื่อบ่ได้ แต่ว่าสุกบ่เหลืองเด้อจ้าเหลืองแต่ข้างในแต่ว่าเปียกบ่เหลืองจ้าสุกหน่วยเขียว หน่วยก็ดกดกหน่วยใหญ่พร้อมแต่ว่าบ่รู้จักชื่อพันธุ์มันดอกจ้าจักชื่อพันธุ์หยังดอก จำบ่ได้มันหลายสายพันธุ์อยู่ ผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้าเด้อสิได้รู้จัก สุกบ่เหลืองจ้าเปียกข้างนอกสิบ่เหลืองจ้า เปียกข้างนอกสิบ่เหลือง แต่ว่าข้างในเหลืองอยู่จ้าข้างในเหลืองอยู่แต่ว่าข้างนอกสิเขียวๆจั่งซี้ล่ะจ้า แต่ว่าหน่วยบักใหญ่เด้อจ้า หน่วยบักใหญ่เลย ผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้าเด้อ ว่าเขาชื่ออิหยังนี่ สายพันธุ์หยังนี่ม่วงพันธุ์นี่ ส่วนป่าบักสีดาจ้าโอ้ยสีดาก็อยากออกดอกจ้า อยากออกดอก ฝนก็บ่ตก อันนี้โซนป่าบักสีดาจ้านี่ สีดายี่สิบต้นตอนไว้กำลังออกรากจ้า แห้งแล้งคักจ้าพี่น้องแห้งแล้งคัก บ่สิตายแต่ต้นไม้คนก็สิตายแล้ว ซุปีก็บ่เคยแล้งปานนี้เนาะพี่น้องเอ้ยซุปีก็บ่เป็นร้ายปานนี้ ฝนมาหลายหัวแล้วเด้ส่ำนี่ พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งจ้าเพิ่นอยากเบิ่งป่าสวนผลไม้ว่าซั้น สวนเอาผลไม้ก็จั่งซี้ล่ะจ้า ต้นกล้วยก็สิตายเบิดแล้วหักคอลงเบิดแล้ว ก็มีซุแนวอยู่จ้าพอได้กินอยู่ผักขี้เหล็กก็งามงาม ขี้เหล็กผักสะเดา ลิ้นจี่จ้าลิ้นจี่ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นพันธุ์ นอพอหนึ่งเด้อจ้าพันธุ์หยังบุ จักรพรรดิว่าซั้น จั่งซี้ล่ะจ้าเข้ามากะหกหกจั่งซี้ล่ะพุ่นป่าข่า ป่าข่าท่วมหัวพุ่นเด้จ้านี่ ท่วมหัวพุ่น บ่สับจักเที่ย งามแล้วจ้างามแล้วงามคักแล้วป่าผลไม้ก็ได้ อันนี้ต้นหว้าจ้านี่ ต้นหว้า ต้นหว้าใหญ่เพิ่นว่า รกจ้ารกแล้วเข้ามาบ่แม่นรกไอ้หญ้าเด้จ้ารกต้นไม้ต้นไม้เพิ่นใหญ่ ป่าข่าก็ท่วมหัวจ้า ป่าข่าก็ท่วมหัว <laughs> คือมันคนผู้น้อย บ่แม่นดอกจ้าจั่งงามหมากชมพู่จ้า มะขามเทศ พาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ มื้อหน้าจั่งเบิ่งต่อมื้อนี้เบิ่งสองโซนหนึ่งสองคู่